กูจัดห้องมันเต็มเลยนะเพราะพวกไอ้นิวแมนอยู่ตรงห้องนี้กูจัดไอ้ สมอง
สวัสดีฮะท่านผู้ชมฮะสวัสดีฮะขแมกีตาสวัสดีฮะเอ้าวันนี้ร้านผมหน่อยนะฮะขออนุญาตสวัสดีฮะนะฮะ แล้วก็ชาบูพาราไดซ์นะครับ วันนี้นะครับขออนุญาตเปลี่ยนแปลงบรรยากาศนิดนึงนะครับ จากต้มผักต้มปลาตากแดดนะครับผม มาครับมาดูบรรยากาศภายในร้านนะฮะ นี่นะครับเนื้อวัวโคขุนนะฮะ ประมาณนี้เลย เจสีเจจรอมเจจะไงนะ นานๆทีนะฮะเข้ามานะฮะขอบคุณเพื่อนสาวนะถูกหวยลาวนะฮะ30,000 กว่าบาทสี่นี้ถึง50,000แล้วมั้งกระถา นะมาเลี้ยงวันนี้ครับผม นี่นะครับเนื้อโคขุนครับหวานเจี๊ยบ นะครับชาบูพาราไดซ์นะฮะสาขาบุรีรัมย์นะฮะเรียนเชิญนะฮะทุกคนนะฮะ รับรองอร่อยถึงใจนะฮะนี่ สาหร่ายวากาเมะปีซีโรย เนี่ยกรุบกรุบกรุบกรับนะฮะวากาเมะ ชิงไงบรอที่ไทย มา ต่อไป นี่ยัดเข้าปากกันเลย นี่นะครับกินให้ท้องอืดเลยนะครับ
เราสามคนนี้มามัดรวมกัน
หัวละ 279 บาท มาครับ
ทำคอนเทนต์ซะแล้ว
หมูสไลด์ฉ่ำๆอย่างนี้ครับ
เริ่มอิ่มแล้วเริ่มเล่นละ
นี
เอ้ย่อย่ามาเล่นอิ่มเด้อจ้า
มา 2-3 คนนะครับรอร้านเกือบเจ๊งครับผม
กูไม่ได้สั่ง
ตายแก่อี้ ไปต่อครับลุยต่อนี่เนื้อฉ่ำๆ
สมอง
กินได้อิ่มถึงวันพรุ่งนี้เลยนะ ไปต่อครับผม นี่ สันคอสไลด์บางๆนะครับต้องลวกจิ้มออกมาเลย แล้วก็ยัดเข้าปากประมาณนี้นะ ชิงไงรอตีรอ ดูครับหลักฐาน น่าจะหมดไปประมาณ10 กิโลนะครับ นี่อ่ะสั่งมาได้เรื่อยๆนะครับผมไม่จำกัดเวลาครับ มันจะเป็นน้ำซุปน้ำดมน้ำข้าว โยนกุ้งลงหม้ออีกแล้วฮะ ไปกันฮะ นี่ หวานเจี๊ยบ
ห้องมันเต็มเลยนะเพราะพวกไอ้นิวแมนอยู่ตรงห้องนี้
สระละเยอะ
กูจัด
พอกินเสร็จแล้วนะครับอิ่มแล้วเราจะนั่งอืดประมาณนี้นะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยกดติดตามให้ด้วยนะ ไปแล้วครับอิ่มขออย่าไปอ้วก